แล้วมันจะเปิดพัดลมช่วยไปอ่ะ
ได้ได้พี่
พัดลมข้างนู้นข้างนู้น
อ๋อโอเคโอเคอ๋อมันคือแอร์ตัวนี้
ไอ้ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ปิดไปแล้วปิด
อ่าโอเคมันคือแอร์นี้เอง
ก็ไปไล่น้ำยา
อ๋อโอเคโอเคได้ครับได้ได้แล้วแบต
นี่จะเย็นแล้วมีปิดแล้วนี่เปิดอ๋อเปิดแล้วใช่ไหม
ครับ แอร์ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปลุยกัน โอเคครับพี่สองใจดีมากครับ แอร์ พยายาม ช่วยเราด้วย นี่เลยไงครับขับไปอยู่หน้า นู่นเหรอครับครับ เรา เราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปโอ้โห เกียร์ไม่หลุดเนาะเนี่ย <laughs>
เลี้ยวซ้ายก็ออกลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดเลย
โอเคได้ครับพี่ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ น่ารักมากครับสวัสดีครับ มีเรื่องอันนี้ อยู่ ยู พี ดี มาเอาประกันชั้นสามแต่ว่า รถสตาร์ทไม่ติดแบต ไดชาร์จน่าจะมีประเด็นนะตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวต้อง ต้องเอารถเข้าร้านแอร์กับทำไดก่อนนะครับ ไม่รู้จะหมดเท่าไหร่นะ เพราะเพราะเมื่อกี้มาเนี่ย เหมือนว่ามันสตาร์ทไม่ติดอ่ะ เอ ครับ แต่ขับมาได้เลยปกติเลยเมื่อกี้ เนาะเออว่ากันได้ได้ได้เป็นชาร์จหรือเปล่า เนี่ยเปลี่ยนแบตใหม่เลย ไล่ทีละปัญหา โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ <coughs> ต้องติดแน่ๆชัวร์ โอ้ไฟไฟนี่เหลืองเลย โอเค เดี๋ยวดูว่าไฟชาร์จไม่ชาร์จ มา เดี๋ยวดูได้หน่อยว่าชาร์จป่ะ
ใช่สตาร์ทไว้อย่างนั้นแหละไม่ต้องดับ ส่วนไม่ต้องไปสนใจ
แต่
ดูที่แบต
แต่แต่เมื่อกี้ก็ลองถอดขั้วดูแล้วนะมันก็ไม่ดับนะ มีมีมีเครื่องมีเครื่องมือเช็คไหม ว่าไดมันชาร์จกี่แอมป์อะกี่กี่โวลต์
ไม่ได้เอามา
มันมาเหรอ
มันชาร์จอยู่แล้วถ้ามันถอดถอดแล้วไม่ดับอะมันชาร์จอยู่แล้ว
ฮะ
แต่ถ้าถอดแล้วดับมันไม่ชาร์จ
นี่เป็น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 รุ่นเก่านะ
เหมือนกันหลักการเดียวกัน
ก็ก็เหมือนเหมือนกัน หลักการเดียวกันเหรอ อ่าโอเคโอเค เนี่ย เป็นไงครับฟันธงไหม โอ้
อยู่ไฟไม่เสียหรอกไม่งั้นถอดขั้วดับไปแล้ว แต่ถอดไว้ประมาณสิบวิสิบห้าวิอย่างเงี้ย
เหรอ
ถ้ามันดับมันดับไปแล้ว ต้องถอดไปพักหนึ่งเอองั้นเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ดับแล้ว ถ้าดับนะสิบวิก็ดับแล้ว
ต่อเครื่องเก่าๆรุ่นเก่าก็ดับเหรอ
ใช่
มันเพราะมัน
เพราะว่ามันสัมพันธ์กัน
เพราะมันมันไม่ต้องใช้ระบบไฟเลี้ยงเลยนะรุ่นเนี้ย
หลักการเดียวกัน
ใช่อ๋อ
เพราะว่าไดชาร์จมันต้องปั่นไฟเข้าแบต มันไม่เกี่ยวกับระบบหัวฉีดกับคาบูไม่เกี่ยวกับระบบแต่หลักการรถมันเหมือนกันมันต้องไดชาร์จตัดชาร์จไฟเข้าแบต
โอเคงั้นเตรียม เตรียมเตรียมรับโทรศัพท์ไป <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
ไม่ไม่เดี๋ยวตอนไปทำไฟอ่ะก็ให้ร้านไดเช็คอีกรอบหนึ่งก็ได้เพราะว่ามิเตอร์ร้านไดอ่ะมันจะวัดไดไม่เหมือนของผมคนละอย่างกัน
อ่าอ่าอ่า แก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  อ่าเรียบร้อยนี่เปลี่ยนแบบไป โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเติมน้ำยาแอร์ก่อน นี่เราอยู่ร้านหัวหมากแอร์นะครับนี่ ซูมไปใกล้ๆนิดนึงนะครับหัวหมากแอร์อยู่ตรง เส้นสุวินทวงศ์ที่แถวมินบุรีนะครับ แล้วเอา เอาเอาคันนี้มาทำแอร์ก่อนเนาะทำแอร์แล้วก็ทำได แล้วเดี๋ยวไปเช็คเครื่องกันนะครับร้านพี่เขา ขณะที่ผ่านไปแล้ว อันนี้ก็ เพราะว่าเขาจอดนานมันอาจจะต้องเช็ค ค่อยๆเช็คไปนะแต่นี้มีเวลาน้อยก็เดี๋ยวอาจต้องเช็คเฉพาะแอร์ กับ เปลี่ยน เรื่องนู้นนี้ไปก่อนเนาะ อะไรเงี้ยเออครับ หัวหมากแอร์ จบเรื่องแอร์ทุกอย่างครับพี่เขาดูแลดีมากเลยเออ <laughs> เรียบร้อย
พี่เย็นนะพี่น้ำยา
ใช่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 เขาจอดเขาจอดมาปีนึงพี่เขาจอดมาปีนึงละ
นะ เก่าแล้วพี่
เพิ่งมามาเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ทำทำทำให้มันเย็นหน่อยพี่ <laughs> เพราะว่าเคยเคยเคยมาหลายคันแล้วพี่แต่มาห่างๆ ถ้าเดี๋ยวเราจะเป็นประจำมันหัวหมากแอร์นะครับนี่เดี๋ยวผมลงช่องให้ด้วย เขาทำแอร์ทุกประเภทนะครับรถยนต์ โอเคครับนี่พี่ก็ลองเติมดูแล้วกำลังเติมน้ำยาดูนะครับว่าเข้าเปล่า นะขอให้เข้าเถอะเพราะ อันนี้ก็เป็น เครื่องรุ่นเก่าเลยครับ นะพี่เนาะ ทนทนไหมทนทานรุ่นนี้ทนนะ
เริ่มเริ่ม
เดิมๆมานะ หาส่วนใหญ่มันเป็นเบนซินพี่รุ่นนี้ อันนี้เป็นดีเซลโอ้ย นี่ครับ เติมน้ำยาแอร์ดูก่อนครับแบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้ว แบตเปลี่ยนแล้วเหลือแอร์ครับร้อนมากมาก โอเคเราได้ความเย็นกลับกลับมาพอสมควรแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปทำเรื่องทำเราไปทำเรื่องตัว เอ่อไดไดกันนะ ที่จริง นี่แหละครับ <laughs> เอามาเติมเลย ไอเฮียก็เติม ดีกว่าไม่มีไอเฮีย <laughs> โอเคได้ครับขอบคุณครับเฮีย ผมหมักแอร์สวัสดีครับ ดีกว่าไม่มีเนาะ
ครับ
โอ้คนละเรื่องเลยโอเคโอเค เรียบร้อยครับ พอได้อยู่ครับโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองไปเช็คร้านใดกันดู วันนี้มาต้องมาร้านนี้ครับ ไปมาสามร้านละ สามร้านแล้วครับที่ทำไม่ได้นะ เรื่องไดไม่ชาร์จเนี่ย แบตก็เปลี่ยนแล้ว แบตก็เปลี่ยนแล้ว สรุปว่าช่างเขาบอกว่าไดไม่ชาร์จนะครับ แล้วก็เขาลงความเห็นว่า มีร้านเดียวที่ซ่อมได้คือร้านนี้นะครับร้านอื่นเขาซ่อมไม่ได้ โอเค ก็ มันมีอันหนึ่งที่หนูกัดสายไฟมาเอ่อไฟลงไฟหน้าด้วยนะครับมันก็จะ อาจจะต้องไล่ไล่สายไฟนิดนึงครับ นะครับ แต่รถเป็นรถที่ขับดีเลยโอเค สี่ขอนี่หายากหน่อยนะครับ นะครับ นี่ วิธีการ คันนี้ คันนี้ไม่ขายนะครับ เพราะคันนี้เนี่ย มีตังก็หาซื้อไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสี่ขอเห็นป่ะ เป็นสี่ขอนะครับ แล้วต้องการรถกระบะอยู่พอดีเลยนะฮะ ผมนึกถึงคันนี้เพราะคันนี้สมัยก่อนน่ะ ผมจำได้ว่าที่บ้านมีคันหนึ่งนะแล้วก็ พ่อซื้อมาคันหนึ่งวิ่งไปวิ่งผักมั้งสักอย่างเนี่ย แล้วจับฉลากได้รถมาอีกคันหนึ่งรุ่นเดียวกันเลย ก็ขายไปครับตอนนี้ก็ ไม่มีอีกแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวมาร้านเสรี ร้านเสรีไดนาโมครับว่า ร้านอื่นเขาบอก ต้องร้านนี้ครับร้านนี้ชัวร์ นะครับต้องดูว่าร้านนี้ หลังจากที่ อะไรนะสี่ร้านมาแล้วสามร้านก็บอกมาร้านนี้ร้านเดียว โอเค พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยเขาบอกเขา ต้องส่งต่อร้านนี้ครับอ่า โอ้โหกว่าจะไล่จบเนี่ย พี่ก็เก่งมากเลย ไล่เจอปัญหาแล้ว ไหนก็มาแล้วเราก็ไล่ระบบไฟหมดเลย นะครับ นี่ นี่ซื้อ ซื้อก๋วยเตี๋ยวฝากภรรยาครับเดี๋ยวโดน โอเค นะครับให้ดูให้ดูรอบๆก่อน ร้านนี้โอ้มือฉมังจริงเสรี เสรีไดนาโมตรง ตรงไหนวะ ใกล้ๆทางแยกตลาดมีนเนาะเนี่ยใกล้ๆเลยจะจากสองมารถติดติดเนี่ย ตรงนู้นไม่จะจากสองเนี่ย พี่เขาไล่จนจบแล้วนะ นะครับ ฝีมือฝีมือ สาม สามหนึ่ง สามจุดสอง นี่ครับประมาณ
ไฟปัดไฟปัด
ฮะ
ไฟปัดก็ไม่มีหน้าฝน
อ่า ได้ เรียบร้อยประมาณพันหนึ่งครับเดี๋ยวก็ลองดูว่ามัน ตึกสึกหน่อยเรียบร้อยนะครับ ค่าไฟค่าดีเลย์นู่นก็ว่าไปนะครับถูกดีครับ เอว่ามาแบตเตอรี่หลังจากเปลี่ยนไปแล้วเราต้องมาเปลี่ยน ตัว ใบปัดน้ำฝนนะครับ เพราะว่ามัน หายไปแล้วนะฮะเดี๋ยว ต้องมาเช็คปั๊มหัวฉีดอีก เช็คปั๊มนิดนึงฮะเดี๋ยว แล้วก็จูนเครื่องใหม่นิดนึงเพราะว่า เวลามันทำงานพร้อมกันเนี่ย มันมันมันฉุดบางจังหวะมันฉุดเครื่องดับไปนะครับเพราะว่า มันมีไดชาร์จไดสตาร์ทนู่นนั่นนะ หน้า เฮ้ยลืมลืมเราตัวนี้ฝากน้องสาวดีกว่า อ่ะลืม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 
ไปไหนมา
ใช้
ครับ
ใช้สี่ ใช้สี่ต้มยำอร่อย ใช้สีต้มยำอร่อย โอเคครับก็ตอนนี้ จะขับมาถึงบ้านแล้วครับ หลังจากที่ใช้เวลาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนาะในการ เอ่อเปลี่ยนเอ่อทำทำแอร์นะครับ เปลี่ยนเอ่อเช็คไดชาร์จ ทำระบบไฟใหม่นะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะขับได้เลย โอเคแล้วล่ะ นะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะเช็ค เช็คปั๊มหัวฉีดอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีบางจังหวะที่รอบเครื่องต่ำๆหรือสูงเนี่ยมันอาจจะ โดดนิดนึงนะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คปั๊มหัวฉีดเอาเนาะนี่แล้วก็ขับมา <laughs> ถึงบ้านเราแล้วเนี่ยโอเค จากลาดพร้าวแล้วครับตอนแรกว่าได้ได้ไม่ชาร์จ ไอ้ลูกแบตเตอรี่โชว์ คิดตอนแรกคิดว่าเป็นที่แบตนะอ่าแบตก็เปลี่ยนแล้วเพราะแบตมันต้องถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว แบตเปลี่ยนแล้วแล้วก็ ไปเช็คไดเติมแอร์น้ำยาแอร์แอร์เย็นแล้วนะครับแอร์เย็นแล้วเนาะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเช็ค ความเรียบร้อยเพราะเขาจอดนานนะฮะคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราขับไปที่บ้านก่อนเนาะ ที่บ้านแล้วก็ สบายใจนะครับมีรถกระบะใช้งานแล้วโอเคนะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับ เราเจอกันใหม่นะครับโอเคครับสวัสดีครับ